รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนรายการโดย
ก้าวสู่ สิบสอง ปี Neo Life ก้าวไกลสู่สากล
ดีโอจินโซแมก
สยามธุรกิจเจาะเกาะติดทุกข่าวสาร
Bio Advanced Day Cream หนึ่งในผลิตภัณฑ์คุณภาพจาก Pure Sente
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับพบกับเราเช่นเคยนะครับในรายการ
รัชกับดุ๊กออนทัวร์
นะครับผมบดินทร์ดุ๊กครับ
รัชนีมหานิยมค่ะ
บุญธรรม เลิศสุขีเกษมรองผู้ว่าการจังหวัดพิษณุโลกครับ
ท่านรองสวัสดี
พิธีกรคนใหม่ของเราสวัสดีค่ะ เราจะตกงานแล้วเนี่ยงานเนี้ย
ครับผมวันนี้มาพิษณุโลกแล้วท่านพามาเที่ยวที่ไหนครับเนี่ย
วัด ถ้าที่นี่เขาจะเรียกว่าวัดใหญ่นะแต่ถ้าเราคนจากต่างถิ่นมาก็จะวัดหลวงพ่อพุทธชินราชชื่อทางการก็วัดพระศรีรัตนมหาธาตุ
แล้วที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะครับ
คือ
ตรงนี้คือต้นโพนะประวัติศาสตร์อายุหนึ่งร้อยสิบสองปีแล้ว
ร้อยสิบสองปี
คือรัชกาลที่ห้านะครับท่านเสด็จมาที่พิษณุโลกเนี่ยมา รอพระพุทธชินราชจำลองเพื่อไปประดิษฐานที่วัด เบญจมาบพิตรที่กรุงเทพท่านได้ทรง ปลูกต้นโพนี้ไว้นะแล้วเมื่อสัก สองสัปดาห์ก่อนเนี่ยนะก็มี ปรากฏการณ์เนี่ยก็คือตัวใบโพเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นสีทองก่อนร่วง
ต้นนี้นะครับ
ครับผม
เขาเปลี่ยนเป็นสีทอง
อ่าก็ร่วงแต่ตอนนี้ผลิใหม่แล้ว
ขึ้นใหม่
ครับ
ท่านปลูกไว้กี่ต้นคะทั้งหมด
ต้นนี้ฮะต้นเป็นต้นประวัติศาสตร์
ต้นเดียวโอ้โห สวยมากเลยอ่ะใบเขากำลังอ่อนๆเลย
ใช่ใช่ ไปเด็ดกินนะไม่ได้นะ พูดแล้วเหมือนอยากจิ้มน้ำพริกยังไงก็ไม่รู้ ไม่ใช่นะครับโอเคครับแล้วเดี๋ยวท่านจะพาไป
เดี๋ยวจะว่าไปสักการะหลวงพ่อพระชินราช
แล้วเห็นบอกว่าจะพาไปอีกที่ไหนอีกครับ
ใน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 จริง ๆ แล้วเราคนมาวัด ใหญ่เนี่ยจะตรงมาไหว้แต่พระพุทธชินราชแต่ว่าในวัดเนี่ยยังมี พระรูปอื่นๆที่ที่
สำคัญ
สำคัญสำคัญนะบางบางองค์เนี่ยเป็นรูปจำลองเพราะโดนเพราะว่ามีการเคลื่อนย้ายไปสถานที่อื่นนะแล้วก็จะพาไป สักการะพระนิพพานซึ่งเข้าใจว่า ทั้งสองท่านคงยังไม่เคยเห็นที่ไหน
ไม่เคยได้ยินด้วย
นะแต่ยังไม่บอกว่าเป็นไรเดี๋ยวไปชม
งั้นเดี๋ยวท่านพาไปครับแต่ช่วงนี้ครับ ครับท่านรองครับเมื่อกี้เราก็ไปสักการะพระพุทธชินราชแล้วนะครับแล้วตอนนี้เรามาอยู่ที่
อันนี้คือพระพุทธชินสี
พระพุทธชินสี
ซึ่ง
ชื่อคล้ายๆกัน
ที่กรุงเทพใช่ไหม คือ องค์นี้จะเป็นองค์จำลององค์จริงเนี่ย ไปอยู่ที่วัดบวรนิเวศนะแต่ว่า องค์จริงเนี่ยจะสร้างพร้อมกับพระพุทธชินราชกับพระศิษดา อ่า
ชินราช
อ่า สร้างพร้อมกันสามสามองค์
แล้วอีกองค์หนึ่งอะคะ
เดี๋ยวเราจะไปพระพุทธพระศรีศาสดาอ่า แต่ด้านนั้นก็เป็นองค์จำลองเหมือนกัน
วัดใหญ่โตมากเลยนะคะเนี่ย ใหญ่มาก
มีหลายหลายห้องหลายโบสถ์นะครับ
ค่ะ
ก็แวะเวียนกันมาสักการะได้นะครับ เดี๋ยวไหว้พระกัน ครับผมท่านรองครับแล้วตรงนี้ก็ระหว่างทางที่จะไปอีก
พระศรีศาสดาเนี่ยระหว่างทางพระพุทธชินสีไปพระศรีศาสดาเนี่ยด้านหลังของ วัดใหญ่เนี่ยนะก็จะมีเนี่ยโบราณสถานนะที่ที่เห็นอยู่เนี่ยเป็นโบราณสถานดั้งเดิมนะ แล้วก็ ชำรุดทรุดโทรมไปนะตรงนี้ก็เป็น พระพระ ปางยืนเนี่ยนะฮะ แต่หลายคนเวลามาเนี่ยจะไม่ค่อยเข้ามาถึงตรงนี้
ไม่ทราบเลยครับไม่ไม่ไม่ทราบเลย
แล้วทำไมเขาถึงได้ เก่าหักพังไปเงี้ยค่ะ เมื่อสมัยก่อน
สมัยก่อนนะก็มีชำรุดนะฮะ
ลบกันหรือเปล่ามี
ไม่ก็ผุพัง
อ๋อตามกาลเวลาอันนี้ นะครับแสดงว่าเก่ามาก
แล้วก็มาสร้างใหม่
ครับ
ท่านพาไปไหนต่อ
ไป พระศรีศาสดา
ครับผม ครับท่านครับ
ที่นี่วิหารพระเจ้าเข้านิพพานก็คือตรงเนี้ยที่เราเห็นเนี่ยก็คือเป็นพระบรมศพของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับในในพุทธประวัติศาสตร์เนี่ยพระมหากัสสปะเนี่ยนะมาไม่ทัน ตอนพระนิพพานนะครับก็ มาทีหลังนะครับก็เลยมากราบทีนี้กับความเชื่อของคนที่เนี่ยใคร จะขออะไรให้ได้ผลเนี่ยนะครับก็มาขอแล้วก็กราบที่ปลายเท้าของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในในในลักษณะเงี้ย ต้องอธิษฐาน
อ๋อครับผม กราบที่ปลายเท้าท่านเลย
ขอได้หลายๆอย่างก็ได้ใช่ไหมคะ
ครับ
ช่วงนี้สนับสนุนรายการโดย
ก้าวสู่ สิบสอง ปี Neo Life ก้าวไกลสู่สากล
ดีโอจินโซแม็ก
สยามธุรกิจเจาะเกาะติดทุกข่าวสาร
Bio Advanced Day Cream หนึ่งในผลิตภัณฑ์คุณภาพจาก Pure Sente
ครับผมท่านรองและตอนนี้เราก็มาอยู่ที่องค์สุดท้าย นะครับที่
พระศรีศาสดา
พระศรีศาสดา
ก็จะพระพุทธชินราชพระพุทธชินสีและพระศรีศาสดา ชินสี
ชินสี
และพระศรีศาสดา สร้างพร้อมกัน
วันนี้เราก็ได้ความรู้กันเยอะแยะเลยอาจารย์ค่ะ
นะเย็นด้วย
เย็น พัดลม
เอาเหรอ ไม่รู้เนี่ย
ค่ะ โอเคค่ะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านรองผู้ว่าจังหวัดพิษณุโลกนะคะท่านรองบุญธรรมเลิศสุขเกษมค่ะ
อ่ะครับ ครับ ครับ ครับผม ขอบคุณครับ
ค่ะ
อ้าวคำถามท้ายรายการกันดีกว่าวันนี้จะแจกอะไร
แจกเพียวเซนเต้ร้อนๆนี้ต้องใช้เพียวเซนเต้เลยเดครีมหนึ่งกระปุกจากท่านดรนพรุษเวชกุล
ครับ ครับผมเดย์ครีมอ่า ครับพร้อมกับเสื้อยืด
สองตัวจากสยามธุรกิจ
จากสยามธุรกิจนะครับนะครับต้นศรีมหาโพธิ์ประวัติศาสตร์นะครับที่เปลี่ยนเป็นสีทองจำได้ไหมตั้งแต่ต้นรายการนะพระมหากษัตริย์ในราชวงศ์จักรีพระองค์ใดที่ทรงปลูกเอาไว้กอไก่ครับ
ค่ะ รัชกาลที่สี่ค่ะ
ขอไข่นะครับ
รัชกาลที่ห้าค่ะ
ครับรีบตอบมาทาง Facebook ของรัชกับดุ๊กออนทัวร์นะครับครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับ
ค่ะท่านผู้ว่าปรีชาเรืองจันทร์ค่ะ
ครับ
แล้วก็ท่านรองผู้ว่าท่านบุญธรรมเลิศสุขีเกษมค่ะ
ครับสำนักงานจังหวัดพิษณุโลกครับสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดพิษณุโลกและโรงแรมอมรินทร์ลากูนครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการครับ
ค่ะบริษัทเนลไลท์อินเตอร์เนชั่นแนลขายตรงของคนไทยค่ะ
หนังสือพิมพ์สยามธุรกิจครับนิตยสารลีดเดอร์ไทม์
ร้านเสื้อผ้าสวยๆจากร้านเอ็กซ์แร้านคุณผิงหลังตลาดการบินไทยค่ะ
ผลิตภัณฑ์เพียวเซนเต้ผลิตภัณฑ์คุณภาพจาก Neo Life นะครับ
หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ค่ะ
True Move เอส สาม จี Plus iMobile เพราะเราเข้าใจ Hero Tab แท็บเล็ตดีๆที่ใครก็เป็นเจ้าของได้
สยามธุรกิจชาแนลค่ะ
และ
กระทรวงมหาดไทยค่ะใช่ค่ะ
วันนี้เราสามคนต้องลาท่านผู้ชมไปก่อน
ค่ะ
เราพบกันใหม่ครับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคำว่าสวัสดีขอให้ทุกคนได้บุญเหมือนกันเลยนะคะได้บุญเท่ากันนะคะแล้วก็มาเที่ยวกันนะคะ